พังผืดมันทำให้เราเนี่ยชาก็ได้ปวดเรื้อรังก็ได้ คราวนี้เราไม่รู้มันจะขึ้นตรงไหนใช่ไหมครับ ไม่ต้องรู้หรอกครับ แก้ให้มันทุกจุดได้เลย วันนี้ผมมารวบรวมให้เลยนะครับ เอาอันแรกสุดก่อนเลยนะครับ ถ้าพังผืดขึ้นตรงข้อมือเนี่ยมันจะทำให้เราชาสามนิ้วนี้ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ เราก็อย่าให้เส้นนี้มันตึงครับ เอามือมาด้านหน้า เราก็ดึงเข้ามาอย่างเงี้ยครับอึ๊บโอ้โหง่ายเกินทำทักประมาณห้าวิอะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ปล่อย สักห้าวิ ห้าครั้งเช้ากับเย็นก็ได้อ่าใครที่ใช้มือเยอะๆก็ทำแบบนี้กันดูนะครับ แล้วถ้ามันรัดข้อศอกด้านในเนี่ย มันจะชา สามนิ้วนี้ประมาณนี้อ่าอันนี้เหมือนเดิมเลยครับ ดึงเข้ามาแต่บิดเข้าด้านในครับ คราวนี้มันจะตึงตรงศอกด้านในด้วยก็บิดเข้าห้าวินาทีห้ายกเช้าเย็นเหมือนกันครับ อันต่อไปนะครับ ถ้ามันขึ้นบ่าอะโอ้มันจะปวดแล้วมันก็ดังคึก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 อย่างเงี้ยครับ เอามือไปกำด้านบนนะครับ เอาแขนมาด้านหลังให้สุด แล้วก็ยืดขึ้นครับอึ๊บ มันจะรู้สึกตึงตรงบ่าไหมครับสิบครั้งหนึ่ง สองสามอย่าลืมนะครับ ตอนทำเนี่ยเอาแขนไปด้านหลังให้สุด แล้วก็ยืดขึ้นยืดลงอย่างเงี้ยสิบครั้งแล้วก็พักแล้วก็ทำทั้งหมดห้าเซตครับ ส่วนอันต่อไปนะครับพังผืดอืมมันมีหลายจุดเหลือเกินเนาะเอาตรงข้อเท้าบ้างแล้วกันนะครับ ข้อเท้านะครับ เอามือจับตรงกำแพง แล้วก็เขย่งเท้าขึ้นอย่างเงี้ยครับ พอเขย่งเท้าขึ้นแล้วนะครับ ลงถึงพื้นภายในห้าวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็ขึ้นลงสักประมาณสิบครั้งก็ได้ครับ แล้วก็พักแล้วก็ทำ